ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นจะขออภัยโทษให้แก่เขาเจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์ อัลลอฮุร็อบบียะอัลลอฮ์ ใครก็ตามที่อ่านซูเราะห์อัด-ดุคอน เจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์จะขอความอภัยโทษให้แก่เขานะครับ ทุกคนทราบคุณค่าของซูเราะห์อัด-ดุคอนหรือยังครับ
ทราบแล้วค่ะ
อ่าซูเราะห์อัด-ดุคอนเนี่ยอ่าเดี๋ยวบิสมิลลาห์ก่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะซูเราะห์อัด-ดุคอนเนี่ย หนึ่งอามัลนะเป็นหนึ่งอามัลที่ยิ่งใหญ่นะเป็นหนึ่งอามัลที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะที่บรรดาผู้ศรัทธาต้องปฏิบัตินั่นคืออ่านซูเราะห์อัด-ดุคอนนะอ่านซูเราะห์อัด-ดุคอน อะไรคือผลตอบแทนอามัลที่ยิ่งใหญ่นี่ล่ะอ่านั่นก็คือเจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์จะขอความอภัยโทษให้แก่เขานะครับใครก็ตามที่อ่านซูเราะห์อัด-ดุคอนดังนั้นในวันรุ่งขึ้นจะขออภัยโทษให้แก่เขาเจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์ อัลลอฮุร็อบบียะอัลลอฮ์ นะ นะครับนักเรียน เจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์นะครับ ได้กล่าว นะ อุลามะได้กล่าวว่าถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นนั้น นะนั่นก็คือหลังจากที่เขาอ่านซูเราะห์อัด-ดุคอนเสร็จแล้วก็เสียชีวิต หลังจากเช้ารุ่งขึ้นอ่าหลังจากเช้ารุ่งขึ้นนั้นเจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์ก็ยังคงดูอาให้แก่มายัตนั้นอยู่อีก นะ มาลาอิกะฮ์จะกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ขออภัยโทษให้แก่เขาเถิด นักเรียนทราบไหมครับว่าดูอาของมาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นดูอามุสตาญับอ่าเป็นดูอามุสตาญับ อ่าดูอาผู้ที่ไม่มีบาปนะครับดูอามุสตาญับ นะ ดูอาที่อัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับทันทีนะครับนะ อย่าว่าแต่เจ็ดหมื่น มาลาอิกะฮ์เลยนะครับนะ แค่หนึ่งนะแค่หนึ่งมาลาอิกะฮ์ก็พอแล้วนะครับนะอัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับอยู่แล้วแค่หนึ่งมาลาอิกะฮ์นะครับนั่นก็คือกำไรล้วนๆเลยนะครับนะใครที่อ่านซูเราะห์อัด-ดุคอนนะครับ อ่านะใครที่อ่านซูเราะห์อัด-ดุคอน นะครับใครที่อามาน นะอ่านซูเราะห์อัด-ดุคอนเป็นประจำนะทุกคืนนะครับนะ นะถ้าหนึ่งมาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้กับเราก็เพียงพอแล้วนะครับนะก็คือกำไรล้วนๆแล้วแต่นี่มาเจ็ดหมื่นมาลาอิกะฮ์นะครับนะอัลลอฮฺร็อบบียะอัลลอฮ์อ่า หวังว่าพวกเราทุกคนนะจะ เห็นถึงความสำคัญของซูเราะห์อัดดู อัด-ดุคอนนะครับนะอ่าวันนั้นเราก็ได้เรียนไปแล้วถึงอายะที่เจ็ด นะถึงอายะที่เจ็ดวันนี้เราจะต่อนะครับนะเราจะต่อเท่าที่เราเนี่ยนะ ต่อได้นะครับเป้าหมายของเราที่กำหนดไว้วันนี้ก็คืออายะที่แปดถึงสิบ สิบห้านะแต่ไม่รู้จะถึงสิบห้าไหมอินชาอัลลอฮ์นะครับด้วยกับเวลาที่ผ่านไปมากแล้วนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับนะ อ่าส่วนจะถึงอายะที่เท่าไหร่นั้นก็นะ อ่า ถ้าเกิดว่าไม่ถึงอายะห์ที่สิบห้าเราก็ค่อยต่อครับต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนะอ่าก่อนที่เรียนเสมอนะครับเราต้องอ่านดุอานะครับมีน้ำละหมาดนะมีดินสอยางลบอ่าเตรียมเพื่อเขียน อ่าเขียนอะไรนะ เอ่อเขียนอะไรครับ
เครื่องหมาย
อ่าเขียนเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับนะอ่า
เครื่องหมายค่ะ
ทีนี้อ่านดุอาเลยครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮมา ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาทุกคนได้ยินเสียงครูไหมได้ยินเสียงครูชี้เลขหนึ่งหน่อย ได้ยินเสียงครูชี้เลขหนึ่งหน่อย โอเคยังยังได้ยินอยู่โอเคอัลฮัมดุลิลละห์ ทีนี้มาต่อนะครับอายะที่แปดนะอายะที่แปดที่เราเรียนวันนั้นอายะที่แปด นะครับ อ่านักเรียนดูนะครับอายะที่แปด อ่า ตรงนี้นะตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บัลฮุมฟีชักกี ชักกีตรงนี้คือตันวีน ตันวีนเจอกับตัวยาอ่าตันวีนเจอกับตัวยาเราต้องนะ ด้วยความเป็นจริงแล้วตันวีนเนี่ยมันจะอ่านออกเสียงนูนซู อ่านูนสุกูล นะแต่ตอนนี้ มันไปเจอกับตัวยะเนี่ยนะเราจะต้อง ตัดเสียงนูนสุกูลออกอ่าตัดเสียงนูนสุกูลออกเลย นะครับอ่าเนี่ยตัดออกเลยเสียงนูนสุกูลนะครับนะ อ่ามันจะได้ยินว่ากีเอาตัวกาฟบวกนะบวกเข้าไปในตัวยานะครับ เอาตัวกาฟเนี่ยบวกเข้าไปในตัวยานะครับได้ยินว่ากีนะครับ ชักกี ชักกี นะคล้ายๆกับหน่วงเสียงสักนิดนะครับอ่า อ่าถ้าอธิบายง่ายๆก็คือหน่วงเสียงไปในตัวด้วยนั่นแหละนะครับนะชักกี ยัลอาบูนทุกคนอ่านครับชักกี ยัลอาบูน
ยะลอาบู
อ่า ทีนี้ทำเครื่องหมายด้วยนะครับนะบัลฮุมฟีชักกียัลอาบูนอ่าทุกคนอ่านตามครับบัลฮุมครับ
บัลฮุม
เปิดกล้องเปิดกล้องครับเปิดกล้องทุกคนอ่าเปิดกล้องทุกคนนะครับไม่ต้องปิดนะ บัลฮุมฟีชักกียัลอาบูนตอนนี้ทุกคนปิดกล้องหมดแล้วนะครับเปิดกล้องนะครับนะอ่าใครปิดกล้องเดี๋ยวโดนหักคะแนนด้วย นะครับอ่าอ่านแล้วครับ บัลฮุมฟีชักกียัลอาบูน อ่านะต่อไป ต่อไปต่อไป ฟารตากิบอันนี้ก็อ่านปกตินะครับอ่าฟารอันนี้ก็ไปบวกกับตัวรอได้เลยนะครับนะตัวฟาเนี่ยนะครับอ่า นะฟารตากิบ ฟารตากิบ ยาวมาตะติสซามาอันนี้ตัดออกอ่าอันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออกนะครับนะอ่าตัวตาไปบวกกับตัวซีน นะครับเนี่ยตัวตาไปบวกกับตัวซีนได้เลยนะครับ อืม ฟารตากิบยาวมาตะติสซามาติสาติสีติสูได้ยินว่าติสนะครับเนี่ยอ่าเนี่ย เนี่ยตัว อ่าตัวตา บวกกับตัวซีนได้ยินว่าติสนะครับเนี่ยติสนะติสาติสีติสูได้ยินว่าติสยาวมาตะติสซามา อันนี้มันยาวยาวห้าจังหวะนะครับ อ่าติสซามาทุกคนนับนิ้วนะครับนับนิ้วถึงห้าเลยนะครับ ยาวมาตะติสซามา อ่าเปิดกล้องครับเปิดกล้องครับ ไม่ต้องปิดกล้องนะครับนะ ยาวมาตะ
เยามะตะ
ติสซามา ทำนิ้วให้ครูดูเลยครับทำนิ้วให้ครูดูนะครับนับนิ้วถึงห้านะครับเพราะว่ายาวห้าจังหวะนะครับ
สมา
อ่านะใครไม่เห็นนะใครไม่เห็นนะคุณครูก็จะนะไม่รู้จะให้คะแนนแบบไหนนะครับนะอ่าเปิดกล้องนะครับยาวมาตะติสซามา นับนิ้วเหมือนครูนะครับนับนิ้วถึงห้านะครับ
เยามาตา
อ่า
เยามาตะสมา
ติส
ยาวมาตะติสซามา อูบิดูคออ่าอูบิดูคอนี่นี่นี่นะครับ อูบิดูคอนิมอันนี้ตันวีนอ่าตันวีนตันวีนเจอกับตัวมีมนะ อ่าจริงๆตันวีนตรงนี้มันก็ได้ยินเสียงนูนสุกูลนะครับได้ยินเสียงเหมือนนูนสุกูลแต่เนื่องด้วยว่าไปไปเจอกับมีมตัชดีตัวนี้ อ่าเราจะต้องอ่านออกเสียงเป็นตัวมีมไปเลยอ่านว่านิมไปเลยนะครับ นิม หน่วงเสียงนะครับตรงนี้หน่วงเสียงนะทำเครื่องหมายด้วยอ่าหน่วงเสียงนะครับนะ นิม โมบีนหน่วงกับเน้นเสียงเขาแรกนะครับนะอืม
มุบี
บิดูอ่ะ ยาวมาตะติสมายาวนะยาวมาตะติสมาอูบิดูคอนิม โมบีนอ่านตามครับยาวมาตะตีครับ อ่าตอนนี้คุณครูดูอยู่นะครับใครไม่อ่านมันจะไม่ขึ้นไมค์ไมค์เสียงนะครับคุณครูรู้นะครับนะ อ่าใครที่อ่านมันจะขึ้นไมค์เปิดเสียงนะครับมันจะแสดงสัญลักษณ์ให้เปิดเสียงนะครับ อ่าและหลายคนยังไม่ยอมเปิดกล้องอีกนะครับ นะ ตอนนี้เราเรียนอยู่เจ็ดคนนะครับนะที่เปิดกล้องที่ครูเห็นตอนนี้อยู่สามคนนะครับนะอ่าทุกคนอ่านเลยครับเยามะตะติสสมา อุบิดุคอนิม มุบีน
يوم
อ่านนะครับ
يوم تأتي السماء
ต่อไป อ่ายักนะครับยักไปเลยตัวนี้อ่านว่ายักไปเลยนะฮะ นะครับเนี่ย ยาชันอันนี้อันนี้ตัดออกนะครับอาลิฟลามตัดออกเอาตัวชีนไปบวกกับตัวนูนได้เลย อ่าพร้อมกับหน่วงเสียงนะนูนตัชดีดครูบอกครูบอกเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนูนตัชดีดต้องหน่วงเสียงนะครับนะ ยาชัน นัสอ่ายาชัน นัสนะครับอ่าอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะยาชัน นัสอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ อ่าถ้าใครอยากหยุดนะถ้าใครไม่อยากหยุดก็อ่านต่อได้เลยนะครับนะ ยาชัน นัส ฮาซาอาซาบุนอาลีมไม่มีหน่วงเสียงนะครับอ่าไม่มีหน่วงเสียงเลยบุญตัวนี้นะ อ่าบุญตัวนี้ก็อ่านออกเสียงเหมือนนูนสุกูลนะครับอ่าเท่ากับนูนสุกูลนะครับ นะเท่ากับนูนสุกูล ฮาซาอาซาบุนอาลีมนะครับอ่าทุกคนอ่านตามครับฮาซา ฮาซาอาซาบุนอาลีม อ่าใครอ่านว่าบุน อาลีมอ่านได้ไหม อ่านได้ไหมครับ อ่าถ้าอ่านไม่ได้ทำมือกากบาทอย่างนี้ครูดูครับ อ่านะครับอ่าอ่านไม่ได้นะต้องอ่านว่าบุญนะอ่านว่าถ้าใครหน่วงเสียงตรงนั้นไม่ได้นะครับฮาซาอาซาบุนอาลีมอ่าต่อไป ร็อบบานาอ่าไม่ใช่ร็อบบานานะอันนี้อ่าตัดออกเลยอาลิฟนี่ตัดออกนะเอาตัวนูนไปบวกกับตัวกาฟได้เลย อ่านักกะนักีถ้าสะกดนะถ้าสะกดทีละตัวให้ให้รู้ว่า วิธีการสะกดนะครับนักกะนักีนักูได้ยินว่านักนักนะครับอ่าตัวนี้อ่านว่านักไปเลยนะครับ ร็อบบานัก ร็อบบานักชิฟ อ่าร็อบบานักชิฟ ไม่ใช่ร็อบบานานะตัวนี้ร็อบบานักนูนไปบวกกับนี่นูนไปบวกกับตัวกาฟนะครับ ร็อบบานักชิฟ อ่าตามนะครับร็อบบานักชิฟ
ربنا
อัน
ربنا
นานูนตัชดีดต้องหน่วงเสียงนะครับนูนตัชดีดต้องหน่วงเสียง อัน นัลอ่าไม่ใช่อันนานะตัดออกตัดออกเอาตัวนูนเนี่ยไปบวกกับตัวลามนะครับตัวนูนไปบวกกับตัวลามอัน นัลอาซาบะอิน นานูนตัชดิดอีกแล้วต้องหน่วงเสียง อันนัลอาซาบะอิน นามุมินูนอ่านครับ อ่าอัน อ่านครับอ่านเลยอัน นัลอาซาบะอิน นามุมินูนอ่ะทีนี้อ่านตั้งแต่ตั้งแต่ร็อบบานักนะครับ อ่าร็อบบานัก อ่าร็อบอ่านครับอ่านเลยร็อบบานักชิฟอัน
บา
นัลอาซานัลนะครับตัวนี้อ่าย้อนใหม่ร็อบบานักชิฟอัน นัลอาซาบะอิน นามุมินูน
มินูน
อ่า อิน นามุมินูนอ่าเสียงชัดๆนะครับอ่าทีนี้ต่อต่อนะ
อิน นา
อัน
มินู
นาอ่านูนตัชดิดนะครับนูนตัชดิดต้องหน่วงเสียงทำเครื่องหมายนะครับอัน นาละฮุมุซซิกรอ อ่าหยุดตรงนี้ก็ได้นะถ้าใครจะหยุดนะครับ อัน นาละฮุมุซซิกรออ่าแต่ถ้าแต่ถ้าจะดีนะอ่านต่อไปเลยอ่านต่อไปเลยแต่ถ้าจะดีอ่านต่อไปเลยนะครับนะ อ่า อันนาละฮุมุซซิกรอวะกอดอ่าวะกอดอะไรมาดูอายะต่อไปวะกอดอะไรนะครับ นะ วะกอดจา นี่จายาวห้าจังหวะนะครับจาเนี่ย
ยา
วะกอดจานับนิ้วเลยวะกอดจา นะครับ
วะก็ติยา
อ่า วะกอดจานะครับ วะกอดจา จายาวห้านะครับอ่าจายาวห้า เนี่ย วะกอดจาอะฮุมรอซูลุม หน่วงเสียงนะครับตรงนี้นะลุม โมบีนอ่าตันวีน นะ ตันวีนเจอกับ กับมีมตัชดีดนะครับอ่าตันวีนเจอกับมีมตัชดีดต้องหน่วงเสียงนะครับนะ อ่าต้องหน่วงเสียงนะครับอ่า อ่า วากอดนะก่อนหน้านี้เมื่อกี้คือวากอดนะครับอ่าวากอดจา อะฮุมรอซูลุม มุบีนหน่วงเสียงนะครับรอซูลุมมุบีนอินชาอัลลอฮ์น่าจะจบนะครับเหลืออีกสองอายะนะครับอ่าต่อเลยซุม ซุมหน่วงเสียงเหมือนเดิมซุมมีมตัชดีดนะครับเนี่ยหน่วงเสียงเหมือนเดิมนะครับซุม มาตะวัลเลา อ่าซุมมาตะวัลเลาอันฮุวะกอลูถ้าใครไม่ไหวหยุดที่ที่ที่รูก็ได้นะอ่าแต่ต้องย้อนตรงนี้นะครับอ่าพอจะอ่านต่อต้องย้อนตั้งแต่วากอลูนะครับอ่าวากอลูทำเครื่องหมายย้อนด้วยนะครับเหมือนครูทำเนี่ยอ่าลูกศรชี้ทำด้วยนะครับเนี่ย นะทำเครื่องหมายเหมือนครูคุณครูทำด้วยนะครับเนี่ย นะ วะกอลูมุอัลละมุม อ่ามีมตัชดิดเจอกับ อ่าไม่ใช่ ตันวีนนะตันวีนมีมตันวีนเจอกับมีมตัชดิดอีกแล้วต้องหน่วงเสียงนะครับอ่าหน่วงเสียงเนี่ยตันวีนเจอกับมีมตัชดิด อ่าต้องหน่วงเสียง วะกอลูมุอัลละมุม มัจนูนอ่า ทุกคนอ่านตามครับวะกอลู วะกอลู อะไรครับ วะกอลูมุอัลละมุม มัจนูนนะครับ อ่าต่อไปต่อต่อต่อ
وقالوا معلم
อิน นานูนตัชดิดต้องหน่วงเสียงอิน
مجنون.
นาอ่านูนตัชดิดต้องหน่วงเสียงอิน นากาชิฟุลอ่าอันนี้ตัดออกในตัววาตัดออกอาลิฟตัดออกอาลิฟตัดออกอ่าเอาตัวฟาไปบวกกับตัวลามได้เลยนะครับนะ เอาตัวฟาไปบวกกับตัวลามได้เลย อ่ะอิน นากาชิฟุลอาซาบิกอลีลันอันนี้ไม่ต้องหน่วงเสียงนะลันตัวนี้อ่านเท่ากับนูนสุกูลได้เลยนะครับนะ อ่าเท่ากับนูนสุกูลได้เลยนะครับนะออกเสียงนูนสุกูลเลย นะครับ อิน นากาชิฟุลอาซาบิกอลีลันอิน หน่วงเสียงอินนะครับ อิน นะกุมอา อานับนิ้วถึงห้า อินหน่วงเสียงนะ กอลีลันอิน นะกุมอา นับนิ้วถึงห้าตรงนี้ฮะจะว่าอา อิดูนอ่าสุดตรงนี้ก่อนนะวันนี้นะครับ อ่าหยุดตรงที่อายะที่สิบห้านี้ก่อนนะครับนะ อ่าอ่าทุกคนอ่านตามคุณครูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าอิน นาอ่านเลยครับอิน นากาชิฟุลอาซาบิกอลีลันอินนะกุมอา อิดูน อ่าวันนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเพราะว่าเลยเวลามาสักอ่าสิบนาทีกว่าแล้วนะครับนะซอดะกอลลอฮุลอาซีม อ่าซอดะกอลลอฮุลอาซีมนะครับนะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูขอพวกเราทุกคนนะครับนะ
Sadaqallahul
อ่าตั้งใจไปอ่านแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะครับนะอ่านให้ถูกต้องนะอ่านให้ถูกต้องอ่าตรงที่หน่วงเสียงเน้นเสียงนะครับตรงที่อ่านยาวนะครับนะ อ่านะครูหวังว่าพวกเราทุกคนนะ นะจะอัดคลิปมาส่งให้กับคุณครูด้วยกับการอ่านที่ถูกต้องนะครับนะอ่าสุดท้ายนี้นะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงช่วยเหลือขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้ความง่ายดายในการเรียนของนักเรียนขอขออัลเลาะห์ตะอาลาให้ความบารอกัตในการเรียนของนักเรียนนะครับอ่าขออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย นะทรงช่วยเหลือทุกอย่างนะครับอ่าทรงให้งานทุกอย่างนะง่ายดายนะครับมีความบารอกัตในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับอามีน อ่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Waalaikumsalam.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.